กินอาหารเยอะๆ จะได้แข็งแรง กินแซลมอนเยอะๆ กินปลาแซลมอนเยอะๆ กินน้ำเยอะๆ จะได้แข็งแรง กินขนมเยอะๆ จะได้แข็งแรง กินน้ำเยอะๆ กินขนมเยอะๆ จะได้แข็งแรง
คุณครูบอกเหรอ
อย่างนี้นะ
แล้วคุณครูบอกให้สะบัดมือยังไงนะ
3 4 5 7 8 9 10 11 12 13คุณครูบอก อาจิตาจิตนะคะ เฮ้ย อุ้ม บูบูบู
จ้า
บูดู
จ้า
อุ้ม
อุ๊บ นะโมตัสสะดิครูสอน
นะโมตัสสะ <laughs> ยังไม่ได้
ยังไม่ได้